สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูบุ๋มและ
ครูเมย์ค่ะ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมืองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆ และความรู้เกี่ยวกับวันภาษาไทยแห่งชาติมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าภาษาไทยของเรานะคะ เป็นภาษาที่อยู่คู่กับชาติไทยของเรามานานกว่า 700 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชม VTR กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นจารึกหลักแรกที่ใช้ตัวอักษรไทยและภาษาไทย เป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาค้นคว้าด้านอักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ รวมไปถึงอารยธรรมของกลุ่มชนในอดีต และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ราชอาณาจักรไทยมีอักษรไทยและภาษาไทยใช้มานานกว่า 700 ปีแล้ว ด้วยคุณค่าความสำคัญของศิลาจารึก องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องและขึ้นทะเบียนศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลก จารึกเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2546 ภาษาเป็นเครื่องผูกพันมนุษย์ต่อมนุษย์แน่นแฟ้นยิ่งกว่าสิ่งอื่น และไม่มีสิ่งไรที่จะทำให้คนรู้สึกเป็นพวกเดียวกันดี หรือแน่นอนยิ่งไปกว่าพูดภาษาเดียวกัน ความบางตอนจากปกิณกคดีเรื่องความเป็นชาติโดยแท้จริง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้ แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์อย่างเลิศล้ำของพระมหากษัตริย์ไทย และแสดงให้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญของภาษาไทย ในฐานะที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น เป็นเครื่องแสดงความผูกพัน สำแดงความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนไทย ได้อย่างเด่นชัดผ่านภาษาพูดและภาษาเขียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยการใช้ภาษาของคนไทย และทรงส่งเสริมให้ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ดังปรากฏชัดในพระราชนิพนธ์ พระบรมราโชวาท พระราชดำรัสจำนวนมากและหลายโอกาส ได้มีพระราชดำริหลายครั้งถึงปัญหาการใช้ภาษาไทย เช่นเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2505 ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า เรามีความโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษาก็มีหลายประการ อย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือให้ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่า วิธีใช้คำมาประกอบประโยคนับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่สามคือ ความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ จึงต้องมีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ สำหรับคำใหม่ที่ตั้งขึ้นมีความจำเป็นในทางวิชาการไม่น้อย แต่บางคำที่ง่ายๆ ก็ควรจะมี ควรจะใช้คำเก่าๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ควรจะมาตั้งศัพท์ใหม่ให้ยุ่งยาก ทรงย้ำเตือนให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญของภาษาไทย และช่วยกันบำรุงรักษาให้เจริญรุ่งเรือง ทรงส่งเสริมให้เกิดการค้นคว้า และพัฒนาภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอย่างยั่งยืน
แมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างปราดเปรียวเป็นน้ำนะ
ภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ ภาษาทั้งหลายเป็นเครื่องมือของมนุษย์ชนิดหนึ่ง คือเป็นทางสำหรับแสดงความเห็นอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างหนึ่ง เช่น ในทางวรรณคดีเป็นต้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาไว้ให้ดี ประเทศไทยนั้นมีภาษาของเราเองซึ่งต้องหวงแหน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยต่องานด้านภาษาไทยของชาติ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2542 ให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็น วันภาษาไทยแห่งชาติ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ VTR ที่เราได้รับชมกันไปก่อนหน้านี้ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวันภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครูบุ๋มคะแล้วกิจกรรมวันภาษาไทยของเราในปีนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากเด็กๆบ้างคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติโรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมืองของเราปีนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 กิจกรรม คือ 1. กิจกรรมแต่งกายตัวละครในวรรณคดีค่ะ 2. กิจกรรมวาดภาพระบายสีและกิจกรรมที่ 3 ก็คือทำแบบทดสอบออนไลน์ค่ะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนักเรียนไปดูรายละเอียดและของรางวัลแต่ละกิจกรรมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เอาละค่ะ คุณครูมีข่าวดีค่ะ คุณครูเพิ่มกิจกรรมอีกมากมายเลยค่ะ เช่น กิจกรรมตอบคำถามท้าทายความเป็นเซียนภาษาไทยนะคะ กิจกรรมแต่งกายตัวละครในวรรณคดีไทย กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมคัดลายมือ กิจกรรมเรียงความและกิจกรรมท่องอาขยานค่ะ เราไปดูหลักเกณฑ์กันเลยค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ การประกวดแข่งขันแต่งกายตัวละครในวรรณคดีไทยค่ะ คุณครูให้แข่งได้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เลยนะคะ หลักเกณฑ์มีอยู่ว่ามีความคิดสร้างสรรค์ เน้นดูที่ความสวยงาม ตรงกับหัวข้อที่กำหนด แล้วก็การนำเสนอค่ะ ในด้านของการนำเสนอนะคะ นักเรียนจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง หรือจะถ่ายเป็นคลิปเพื่อนำเสนอก็ได้ค่ะเด็กๆ รางวัลตามนี้เลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมวาดภาพระบายสีค่ะ หัวข้อพระราชบิดาแห่งอักษรไทยค่ะ แข่งขันได้ระดับประถมศึกษาตอนต้น ตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ โดยแบ่งเป็นช่วงชั้นค่ะ หลักเกณฑ์นะคะก็คือ นักเรียนวาดภาพให้ตรงกับหัวข้อที่กำหนดค่ะ ไม่จำกัดเทคนิคการใช้สีเลยนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ ขนาดของภาพที่ส่งนะคะ คือขนาด A4 ค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมคัดลายมือค่ะนักเรียน ก็แบ่งเป็น 3 ช่วงชั้นเช่นเคยนะคะ คุณครูก็จะตัดสินเป็น 3 ช่วงชั้นเลยนะคะ หลักเกณฑ์มีอยู่ว่านักเรียนต้องเขียนแบบใช้ตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ อ่านง่ายเป็นระเบียบสะอาดและเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลักเกณฑ์ไม่ยากเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเขียนเรียงความค่ะ หัวข้อภาษาไทย ภาษาเราค่ะเป็นของระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายและมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ หลักเกณฑ์มีอยู่ว่าเขียนเรื่องได้ตรงกับชื่อเรื่อง เรียงลำดับเหตุการณ์ได้อย่างต่อเนื่อง สอดแทรกแนวคิดที่เป็นประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ สะกดคำถูกต้อง อันนี้สำคัญมากเลยนะคะนักเรียน ลายมือตัวบรรจงสะอาดเรียบร้อย และความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 ค่ะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายค่ะ กิจกรรมการประกวดแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะค่ะนักเรียน เป็นของทั้ง 3 ระดับชั้นเลยนะคะ ระดับประถมศึกษาตอนต้น ตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ให้นักเรียนท่องอาขยานหรือทำนองเสนาะนะคะ ของระดับชั้นที่ตนเองกำลังศึกษาอยู่นะคะ นักเรียนหลักเกณฑ์มีอยู่ว่าถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกลองค่ะ ถูกต้องตามอักขระวิธีเช่นการอ่านคำ การออกเสียงคำควบกล้ำนะคะ น้ำเสียงมีความไพเราะ เช่น ความหนักความเบาและความชัดเจนของเสียงนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนถนัดกิจกรรมไหนก็เข้ามาแข่งขันกันเยอะๆนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมดีๆที่ครูเมย์และครูบุ๋มนำมาฝาก นักเรียนสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 30 กรกฎาคมนี้นะคะ ผ่านทางไลน์ที่ขึ้นด้านข้างนี้นะคะ หรือนักเรียนจะส่งผ่านกลุ่มไลน์ในชั้นเรียนนักเรียนก็ได้นะคะ และนักเรียน1คนสามารถทำได้หลายกิจกรรมนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลือกกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งค่ะ และคุณครูจะประกาศผลหน้าเพจโรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมืองในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ค่ะ
ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากข้อคิดไว้ว่า ภาษาไทยนั้นถือเป็นภาษาแห่งชาติ และเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ที่เราทุกคนควรภาคภูมิใจค่ะ สำหรับวันนี้ครูบุ๋มและครูเมย์ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ